นี่ครับน้องๆพี่จะเสกเงินเข้าไปในเกมนี้นะครับโดยการเติมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมีเด็กหาว่าโปรอีกพี่โปเหรอพี่โปเหรอนะครับนี่ผมจะเติมเข้าไปในเกมนี้ครับ 200,000 บาทนะครับ31 บาทนี่จะกดเข้าไปเลยป้าบเข้าไปเลยเห็นไหม นี่ครับเติมเรียบร้อยนี่แค่นี้ นะครับเดี๋ยวหาว่าพี่โปเหรอ นะครับเติมไม่เห็นเลยครับนี่เมื่อกี้เงิน 70,000 ใช่ไหม เมื่อกี้เงิน 70,000 นะครับนี่ 270,000 เห็นไหมนี่ทุกคน นะครับผม เดี๋ยวเถอะ ผมจะเติมไปอีก1 ล้านนะครับนี่ครับโดยการกดนะครับนี่92 บาทนะ1 ล้านนะครับกดไปอีก1 ล้านนะ ทุกคนนี่ครับ92 บาทเลยนะครับเติมให้กันเห็นเลย เติมสแกนนิ้วปั๊บนี่ดำเนินการต่อนะครับให้กันเห็นเลย เมื่อกี้เงิน 200,000 ใช่ไหมนะครับ เมื่อกี้เงิน 200,000 เรามาดูอีกทีครับ ดูอีกครับผม1 ล้านนะครับผมโอ้โห ชิวๆครับผมไปอีก นะครับไปอีกครับผม ไปอีก โอ้โห นะครับไปอีก1 ล้านครับผม นี่คือการเติมนะครับไม่ใช่การโกงนะทุกคน นี่ครับมันก็หักเงินนะครับหักเงินปกตินะ ครับผม เนี่ย2 ล้านครับผมโอ้ไปเรื่อยๆครับเนี่ย ไม่ใช่การโกงนะเป็นการเติมนะเดี๋ยวหาว่าเงินเยอะๆก็ขี้โกงเหรอโอ้โหนะครับผม แล้วผมก็หวัดดีทุกคนกันด้วยนะครับมันวันนี้ก็มาอยู่ในเกมกับFarming Simulator อีกแล้วนะนี่ผมได้เติมไป ประมาณ400 กว่าบาทนะครับประมาณ400นะครับ ผม ก็ได้เงินมา4 ล้านนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะ พัฒนาฟาร์มของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไปซื้อ นี่มันมีฟางเหลือใช่ไหม เดี๋ยวผมขอซื้อรถอัดฟางรถ เขาเรียกรถอะไรรถดูดฟางเหรอ นี่ครับผมรถดูดฟางนะครับรถดูดฟางก็เดี๋ยวเราจะ เอาคันนี้ไปนะครับอันนี้มันเท่าไหร่เนี่ยแสนอันนี้ 80,000 เดี๋ยวเอาคันนี้ไปนะครับเอาคันแรกเนี่ยแหละ เรา ยังไม่พัฒนามากนะครับโอเค เป็นรถดูดฟางนะเดี๋ยวเราจะเอา เดี๋ยวคันนี้ก็ ให้มันไถไป เดี๋ยวเราจะเอา คันนี้ไปเอารถดูดฟางนะครับ 80,000 ซื้อมาเรียบร้อยนะครับไปครับผม ไปครับ โอ้ ไปครับโอ้ยอย่าชนอย่าชนเลย อย่าชนอย่าชนเดี๋ยวไปเอารถดูดฟางนะครับที่ตรงนี้นะครับนี่มันอยู่ตรงนี้แหละ รถดูดฟางนะครับรถดูดฟาง ดูดไปขายนะทุกคนนะ ดูดไปขายเดี๋ยวผมเอาขอพ่วงมาจอดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอพ่วงมาจอดไว้ก่อนนะ โอ้ยเอ้ยทำไมมันอุ้ยเกือบล้ม มันเอาไว้ตรงนี้ได้ไหมนี่ น่าจะได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับผม อ๋อเดี๋ยวเราไปเอารถดูดฟางนี้ตรงนี้รถดูดฟางของเรานะครับ รถคันแรกของเรานะครับผมเบรก ไปถอยถอยถอย จึ๊บต่อพ่วงเรียบร้อยครับผมไปครับเอา <laughs> อ๋อมันต่ออัตโนมัตินี่หว่าโอ้ลืมไปครับผม เนี่ยรถดูดฟางนะครับรถดูดฟาง เดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปดูดนะครับ เอาคันนี้ไปดูดนะครับผม เฮ้ยอย่าชนดิอย่าชนดิพี่ไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะพี่ไม่เอานะไม่เอานะ เนี่ยผมเอารถดูดฟางมาดูดตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไปขายนะครับ ไปขายนะครับอีเบรก ดูดให้หมดครับผมดูดให้หมด ดูดให้หมดเกลี้ยงดูดให้หมดเกลี้ยงไปเลยนะครับ โอ้ยมันคือมืดแท้ล่ะอ๋อสว่างแล้วสว่างแล้ว ถ้าใครดูตอนกลางวันก็ขออภัยกันด้วยนะครับ งานนี้จ้างคนไม่ได้ไม่ได้ด้วยนะทุกคนนะ จ้างคนไม่ได้ด้วยนะครับ โอเคเราต้องวิ่งตรงๆนะเราต้องวิ่งตรงๆไปเรื่อยๆครับผมดูดฟางครับวันนี้ดูดฟางนะ ดูดฟางนะครับผมดูดฟางเดี๋ยวเอาฟางไปขายนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเอา ที่ไถมาไถตรงนี้นะครับผม นี่ครับก็ไถดูดไปเรื่อยๆครับเป็นรถเก็บฟางนะครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจสักเท่าไหร่หรอกนะระบบเกมนี้มันอะไรยังไงนะแต่ระบบเข้าใจแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เข้าใจตรงงานมันนี่แหละยังไม่เข้าใจสักเท่าไหร่นะ เฮ้ยแล้วมันหักเงินอะไรเราอ๋อหักค่าไอ้นี้ใช่ไหม หักค่าจ้างใช่ไหม อ๋อโอเค โอเคครับผมจะวิ่งไปแบบนี้เลยนะว่าหวังว่ามันคงจะดูดให้นะครับ วิ่งไปตรงกลางนี่แหละหวังว่ามันคงจะดูดให้แหละเนาะ นะครับผมโอเคดูดฟางไปครับช่วงนี้ก็ดูดฟางไปเรื่อยๆนะครับดูดไปเรื่อยๆนะครับผม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันรถขายโอ่งนะครับ โอ้เสียงดังเถอะล่ะ ยำ เนี่ยครับดูดไปเรื่อยๆครับผมดูดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับก็เบาๆนิดนึงเนาะเวลาเลี้ยวนะครับ เวลาเลี้ยวก็เบาๆนิดนึงนะเดี๋ยวมันจะเต็มค่อยไปขายนะครับ โอ้เดี๋ยวถอยก่อนคุณพี่ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนครับผม โอเคไปกันต่อครับผม จวดครับจวด นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะดูมุมมองนี้ครับค่อยค่อยขับง่ายนะ อุ้ยไม่ใช่มุมมองในนี้มันเสียงไม่ค่อยมีเลย เสียงแทบไม่มีเลยนะ เก็บเสียงได้ดีมากเลยนะรถนะเนี่ย รถเก็บเสียงได้ดีมากนะครับ โอเคดูดเสร็จแล้วนะครับแถวนี้ดูดเป็นแถวเป็นแถวไปนะครับ เดี๋ยวค่อยไปซื้อรถไถนะครับเดี๋ยวค่อยไปซื้อรถไถนะทุกคนนะ นี่เงินตั้งต้นเราก็4 ล้านนะก็รวยครับน้องๆก็รวยมากครับ รวยไม่รวยก็ดูเอานะครับรวยไม่รวยโอ้ยเอาละลิ้นพันนะครับลิ้นพัน รวยไม่รวยก็ดูเอานะครับ แล้วเติมให้ดูเลยนี่เติมให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวไม่เชื่อนะเดี๋ยวไม่เชื่อก็มีเด็กอะไรเด็กเม้นถามนะครับพี่โปหรือเปล่าเนี่ยทำไมเงินเยอะมาเงินแล้วเงินมาได้ยังไงเนี่ย ถ้าพี่ไม่โปเงินมันมาได้ยังไงเนี่ย โอ้โหนี่ถามแบบนี้เลย ถามแบบนี้น่าตบกระโหลกมากเลยนะครับ <laughs> อย่าหัดถามนะอย่าถามแบบนี้นะ เกมมันมีระบบเติมเงินนะครับมันไม่มีระบบโกงอย่างเดียวนะครับ ถ้าโกงเดี๋ยว เครื่องมีปัญหานะครับมันไม่ค่อยดีนะครับ เครื่องยิ่งราคาแพงนะไม่ใช่ราคาถูกนะครับ มีปัญหาขึ้นมาก็เสียดายนะครับเสียดายเราเติมดีกว่านะครับปลอดภัยด้วย โอ้โห <laughs> เฮ้ยทำไมเรา โอ้ยนอโอเคแล้วเราเริ่มแถวใหม่ครับผม เริ่มแถวใหม่เริ่มแถวใหม่โอเคแถวนี้ก็แล้วกันเนาะ ว่าเราก็ให้ล้อมันอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็วิ่งไปเดี๋ยวมันดูดให้เก็บให้เองนะครับ เสียงเกมแทบไม่ได้ยินเลยครับมุมมองในรถ <laughs> นะครับโอ้ frame rate ตก โอ้โห frame rate ตกนะครับ นี่แหละผมเบื่อเกมนี้เพราะไอ้ frame rate นี่แหละ frame rate ตกนะครับเดี๋ยวปรับภาพก่อน ปรับภาพปรับภาพ โอเคเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นมาครับ frame rate มันก็ตกขึ้นนะครับ โอเคนะแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับผม เก็บไปเรื่อยๆนะครับเงินเกมนี้หายากครับผมแต่ว่าก็หมดช้าเหมือนกันนะ เงินเกมนี้นะครับ หายากมากนะครับ โอ้ทำไมเราหมุนอ๋อ เราต้องถอยนะครับเราต้องถอยนะครับผม ว้ายหนอ ขับยากมากนะ <laughs> ขับยากมากนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อรถไถใหญ่ด้วยนะไอ้ผานไถที่มันใหญ่ๆอ่ะทุกคน นะครับเดี๋ยวเราต้องไปซื้อด้วยนะครับ โอเคโอ้ยใครเกี่ยวข้าวนี่นะไม่เกี่ยวแบบนี้นี่ โอ้ใครเกี่ยววะ นะครับเราต้องซื้อรถรู้สึกว่าต้องซื้อรถไถเพิ่มด้วยนะทุกคน ไม่เป็นไรครับเรามีเงินตั้งต้นแล้วเราก็จัดการมาเลยนะครับ จัดการมาเลยไม่ต้องห่วงครับนี่ frame rate กลับขึ้นมาแล้วเห็นไหมเนี่ยมันจะตกมาแบบนี้แหละ frame rate นะครับ ปั๊บเลี้ยวมาผม ปึ๊บ โอเคนี่ผมอุตส่าห์ลงทุนเติมให้ทุกคนดูเลยนะ นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับนี่ ทุกคน เดี๋ยวผมจะไปซื้อรถ ต้องซื้อรถไอ้นั่นอีกนะครับทุกคน ซื้อรถ ไอ้เขาเรียกรถอะไรวะ รถไอ้ปรับหน้าดินอ่ะ เนี่ยเป็นรถไถนะรถไถเป็นผานไถนะทุกคน อันนี้มันเป็นรถปลูกนี่หว่ามันไม่ใช่รถไถเนี่ยมันเป็นรถปลูกนะครับ นี่รถไถอยู่ตรงนี้นะครับนี่เรา อันใหญ่ๆนิดนึงนะครับอันใหญ่ๆนิดนึง เอา 60,000ดีกว่าเนาะเอาอัน60,000นี่แหละโอเคมาครับผม โอเคเดี๋ยวเราเอารถไถไปรับก่อนนะครับเอารถไถไปรับเอา เฮ้ยอันนี้มันพอเกี่ยวเลยนี่หว่าเดี๋ยวเกี่ยวเลยครับผมเกี่ยวเลย จ้างคนงานเกี่ยวเลยครับจ้างคนงานเกี่ยวเลย เราไม่ต้องเกี่ยวเองนะเราขี้เกียจนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้วนะหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ นี่ครับจ้างคนงานเกี่ยวเลยครับเดี๋ยวเรา คันนี้มันปลูกเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปเอา รถ ไปเอารถไถนะไปเอารถไถนะครับเดี๋ยวจะไปเอารถไถมานะครับ ไปครับผมเราจะเอาผานไถจอดไว้ตรงนี้นะครับ เฮ้ยอย่าชนนะเว้ยกระตุก อันนี้เป็นรถ รู้สึกว่าจะเป็นรถ ขนฟางหรือเปล่านี่น่าจะใช่นะผมน่าจะใช่นะใช่ไหมวะใช่รถขนฟางไหม เดี๋ยวดูก่อนใช่รถขนฟางไหมเป็น ฟางตรงไหนวะ เดี๋ยวผมมืดตึ๊บเลยครับ ทุกคน น่าจะใช่นะน่าจะใช่นะ โอเคช่างแม่งเถอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ไปเอารถไถนะครับไปเอาผานไถนะทุกคนไปเอาที่ไถอ่ะ พูดง่ายโอ้สวัสดีตอนเช้าผมสวัสดีโอ้ยชน โอ้ตายแล้วเดี๋ยวจะไปเอารถไถก่อนนะครับ ไปรถไถก่อนไปรถไถก่อนโอ้เหยียบเข้าเหยียบเข้านะครับเหยียบเข้าโอ้ ที่ไถก็อยู่ตรงข้ามเรานั่นแหละโอ้ เสียงโคตรดังอ่ะ นะครับตอนนี้ก็เงิน 4,100 เนาะจาก4,000 เอ้ย4 ล้านนะครับจาก4 ล้านเท่าไหร่วะ ไม่รู้จำไม่ได้นะ ตอนนี้ก็ตั้งต้นนะครับซื้อรถซื้ออะไรก็เรียบร้อยนะครับซื้อรถซื้ออะไรให้เรียบร้อยนะ ว้าเบครับผมนี่ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพัฒนาให้มันเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เอาไปไถก่อนนะ นี่ครับผมเราไล่ผ่านไถแบบรวดเร็วและว่องไวนะครับนี่ไม่น่าเชื่อว่าจะเล่นแรกๆนะครับ ผมเติมนะเพราะว่าเกมนี้ผมอยากแคสมากแล้วผมก็อยากเล่นมากนะภาพมันสวยดีนะครับ นะครับผมโอเคนะทุกคนนะอ๋อเราเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวเบรกนิดนึงเบรกนิดนึง มันวิ่งไวเกินนะครับนี่ดูหางด้วยนะครับดูหางด้วย ไป โอ้นี่เกี่ยวได้200แล้วนี่หว่า เกี่ยวไวๆนะพี่เกี่ยวไวๆนะอย่าอู้นะ อย่าอู้นะครับอย่าอู้นะฮ่อ นี่ครับแล้วก็โอ้ยโอ้โหชนต้นไม้กระเด็นเลย โอ้ตกใจหมดอ๋อนี่ครับเราก็จะมาไถตรงนี้นะทุกคน ป๊าบนี่ครับจ้างคนงานนะครับจ้างคนงาน นี่ครับเดี๋ยวมันก็ไถให้เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บฟางกันต่อเนาะโอเค เก็บฟางกันต่อครับผม ลุย เก็บฟางครับผมไล่เก็บฟางเอาไปขายนะครับ เอาไปขายให้ โรงงานวัวนะครับ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่านะครับ น่าจะใช่แหละเนาะ โอเคไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเราไปเก็บแถวนี้ก่อนนะผมว่าเราเก็บไม่หมดนะเนี่ย นะครับทุกคนครับ ผมว่าเราเก็บไม่หมดแน่เลย เก็บได้ไหมนี่ เก็บได้ไหมนี่เดี๋ยวรถไถมันจะมาไถก่อนนะครับ ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะพี่รถไถเดี๋ยวให้ผมเก็บก่อนนะครับเก็บให้ผมเก็บก่อนนะครับนู่นครับไถโคตรไวอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องซื้อรถปลูกแบบใหญ่ๆด้วยนะครับเดี๋ยวต้องซื้อแปลงนาเพิ่มด้วยนะครับ ซื้อแปลงนาเพิ่มด้วยซื้ออะไรเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเรามีเงินเยอะแล้วนะครับ นี่ครับผมป๊าบป๊าบป๊าบมา เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์อันนี้ด้วยนะครับไอคอนเทนต์ รถเกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าว4 ไร่ 5 ไร่อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ช้าช้าช้า ช้า ช้าอันนี้ไม่ได้โกงนะทุกคนนะไม่ได้โกงเงินนะครับ ใครบอกว่าโกงนี่ตบปากเลยนะครับ ตีมือเลยนะ มือ มีไอ้น้องคนหนึ่งอะถามว่าไอ้พี่โปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วเงินมาจากไหนอ่ะ โอ้ ไม่ได้โปครับแต่ว่า น้องเขาบอกว่าถ้าไม่ได้โปแล้วเงินมาจากไหนนะครับ นี่ครับไปเรื่อยๆครับผมเราต้องรีบเก็บ ก่อนที่รถไถจะมาไถก่อนนะครับโอ้ทำไมตรงนี้ใครเกี่ยวเนี่ยใครเป็นคนเกี่ยวเนี่ยใครเป็นคนเกี่ยวข้าวนะครับ แม่นิสัยไม่ดีเลยนะครับผมนิสัยไม่ดีเลย นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอารถ เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลองเอาไอ้นี้ไปขายให้ทุกคนดูนะครับ เอาฟางเนี่ยฟางที่เก็บได้เนี่ยนะครับผม ไหนดูดิฟางที่เก็บได้มาที่ตลาดนะครับ ดูดิมีอะไรบ้างนะครับ นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่อันแรกนะครับฟางที่เก็บได้ อ๋อมันไม่มีเหรอ อ๋อแสดงว่ามันต้องมาขายมาขายอยู่ตรงนี้แหละตรงวัวนี่แหละนะครับ มาขายอยู่ประมาณนี้นะครับ มันไม่มีนะครับมันไม่มีเราต้องหาที่ขายนะครับเราต้องหาที่ขาย นะมันจะมีรูปอยู่นะมันจะมีรูปอยู่นะครับ เกี่ยวไปครับผมอันนี้ก็เกี่ยวนะเกี่ยวข้าวครับเดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้มาขายนะครับ เราก็จะเอาฟางมาขายนะครับทุกคน ฟางอยู่ตรงไหนอ่ะฟางที่ขายฟางอยู่ตรงไหนครับโอ้ ที่ขายฟางนะครับ มันต้องมีดิมันต้องมี อันนี้ที่ ไม่ใช่นะครับผมที่ขายอันนี้ที่วาง ที่อัดฟางนะครับเรายังไม่มีวัวนะครับเราเอาไปขายไม่ได้นะครับ เราต้อง เขาเรียกว่าอะไร เก็บไปขายก่อนนะยังไม่อัดนะครับ เฮ้ยนี่หรือเปล่านี่หรือเปล่าที่อัดที่เทฟาง อ๋อนี่เอา อ๋อมันต้องมีวัวก่อนเหรอ แล้วมันซื้อวัวยังไงวะ อ๋อมันต้องมีวัวก่อนนะครับ เนี่ยมันต้องมีวัวก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาซื้อวัวกันเนาะโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ